ดีใจครับก็จริง ๆ เลยก็พยายามอยู่ตลอดเวลาครับตั้งแต่กลับมาจากมาเลครับก็ พยายามที่มีโอกาสลงเล่น แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าพิสูจน์ตัวเอง เพราะว่าอายุเราก็มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยว่าเรายังเล่นในลีกสูงสุดได้อะไรเงี้ยก็พยายามในทุกๆวันทุกๆการฝึกซ้อมนะครับก็ยังอยากสนุกอยู่กับการฟุตบอล แล้วก็วันนี้เราที่ผ่านมาเราค่อนข้างอึดอัดนะครับเพราะว่า8นัดก็ไม่ชนะเลยนะครับผมคือกดดันทั้งผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแล้วก็แฟนบอลด้วยครับบรรยากาศมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว แต่ว่าเวลามาซ้อมก็พยายามเหมือนให้บรรยากาศในทีมมันดี มันไม่อยากให้มันแบบว่าบรรยากาศรู้สึกไม่ดีมันไม่งั้นมันก็จะแบบจะเหมือนกับ fail ไปเลยอะไรเงี้ยก็คือพยายาม ดึงเพื่อนๆขึ้นมาแล้วก็รอแค่จุดเปลี่ยนครับชัยชนะ3แต้มแรกก็คือน่าจะทำให้เพื่อนๆทุกคนมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็แฟนบอลได้มีความสุขด้วยครับ ครับก็ส่วนตัวก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้หนักต่อไป แล้วก็พยายามคุยกันให้มากขึ้นครับเรายังมีข้อผิดพลาดอีกเยอะครับอีกมากมาย เพราะว่า ทีมนี้เป็นทีมที่มารวมตัวกันใหม่นะครับต้องยอมรับว่าเราเปลี่ยนต่างชาติทั้งหมดเลย แล้วก็มีนักเตะไทยที่ยังเป็นโคอยู่ไม่กี่คนนะครับผมก็พยายาม สู้ไปด้วยกัน แล้วก็เล่นด้วยกันให้คุ้นเคยกันสร้างความสัมพันธ์ในทีมให้ได้มากกว่านี้ครับ